สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงท่าต้นไม้นะคะ โยคะอาสนะในท่า Tree Pose ท่าต้นไม้นะคะ เราจะมีการฝึกเริ่มต้นง่ายๆนะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรง สร้างความสมดุลในการยืนของขาของเราให้มั่นคงในการยืนขาเดียว เริ่มแรกเลยสำหรับ option แรกของคนที่เริ่มที่จะฝึกก่อนนะคะ เริ่มแรก ข้างที่ยืนเนี่ย สมมุติว่าจะยืนด้วยข้างนี้นะคะ ข้างที่จะ ผ่อนน้ำหนักขาให้ยืนน้อยลงเนี่ย จะใช้การยกส้นเท้านะคะ แล้วใช้จมูกนิ้วพับนะ แล้วก็พิงเอาไว้ที่เจ้าขาข้างที่เราจะยืนนะคะ แล้ว นี่นำสังเกตนำทางด้านตรงนะคะ เปิดเข่าออกไปด้านข้าง ยืนตรงๆ แล้วยืดขึ้น อันนี้คือท่าเต็ม ท่าเต็มเนี่ย ถ้ามองไกลๆก็คือ มือจะยืดขึ้นด้านบนนะคะ เจ้าส่วนเจ้าขาเนี่ยก็คือจะใช้พิงในรูปแบบแบบนี้นะคะ เวอร์ชั่นที่2 อันนี้สำหรับ option แรก option แรกคือคนที่ยังไม่สามารถที่จะยืนด้วยขาเดียวได้เต็มๆนะคะ option ที่2 คือเริ่มดีขึ้นมาหน่อยยังใช้มือในการ พยุงตัวเองไว้นะคะ ยังไม่ปล่อยยกเขาขึ้นมาหนีบไว้ข้างๆแถวๆหน้าแข้งแล้วก็เปิดนะคะ อันนี้คือเป็น option ที่2ของท่าต้นไม้ option ที่3เราจะเอามาหนีบไว้ตรง น่องของเรานะคะ ตรงต้นขาของเราแล้วยืนเหมือนเดิมค่ะ ท่าต้นไม้ก็คือจะยืดมือขึ้นด้านบนแล้วพับนะคะ ให้สังเกตนะคะ เราสามารถยืนแล้วมันให้มีถึง3 option ได้ในการยืน เราจะยืนตั้งแต่เท้าติดที่พื้นนะคะ แล้วก็เท้ามาอยู่ในส่วนของหน้าแข้ง และก็ขึ้นมา อยู่ในส่วนของต้นขา 3 ส่วนนี้สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้ว่าเราสามารถยืนได้อยู่ตรงไหน อันนี้คือในส่วนของเท้า ส่วนท่ามือก็คือถ้าได้ก็คือเปิดขึ้นไปยาวๆสูงๆด้านบนนะคะ ถ้าได้ ถ้ายังไม่ได้ตรงนี้ก็คือเท้าเอวเอาไว้ก่อน หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจเป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องเริ่มทำท่าต้นไม้ ก็จะอาจจะสามารถมีเก้าอี้ ยืนอยู่กับเก้าอี้ หรือยืนแล้วพิงกับกำแพง ใช้มือเนี่ย พิงพยุงตัวเองกับกำแพงได้นะคะ ลองปรับใช้ดูค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ ในหลักการของโยคะ คือเมื่อทำขาด้านหนึ่งแล้วก็ทำขาอีกด้านหนึ่ง เริ่มตั้งแต่ดูว่าเราได้ตรงไหนนะคะ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆที่หน้าแข้งหรือในส่วนของต้นขา ก็พับขึ้นมา แล้วก็คือจะมี option ที่เหมาะสำหรับตัวเอง คือถ้าเราได้อยู่ในระดับนี้แล้ว มือเรายืดขึ้นไปได้เต็มที่แล้ว ตรงเนี้ยเราก็จะมาฝึกหายใจต่อเพื่ออยู่กับท่านั้นนะคะ ให้ได้นานๆ แล้วก็นิ่งๆ ลองดูค่ะ การฝึกโยคะเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปสำหรับทุกคนเลย มี option ที่เหมาะกับร่างกายของเรานะคะ